อ่ะก็สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยครับเกียร์ ฟอเวิร์ด นะครับค่ำคืนนี้ครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์บอลให้ฟังเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับโดยที่ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเป็นยังไงกันบ้างสดชื่นเต็มข้อกันหรือเปล่าครับก็ใครตามหน้าช่องไปนะครับวันละ1คู่ของเราไม่พลาดอีกแล้วครับเมื่อคืนนี้ก็อย่างที่ผมคาดการไว้เลยนะครับว่ามิดเดิลสเบอร์นั้นน่าจะเอาชนะอิปสวิชทาวน์ได้นะครับดูจากกระแสดูจากแนวโน้มและก็ในเรื่องของผลงานเนี่ยก็ต้องบอกว่ามิดเดิลสเบอร์ดีมากๆนะครับกำลังมั่นใจนะก็ชนะได้จริงๆด้วยนะครับยินดีด้วยครับส่วนเพื่อนๆที่อยู่ในบ้านนะครับเมื่อคืนนี้ จัดหนักอีกแล้วนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าอัลบั้มเนี่ยจะหลุดไป1คู่นะครับแต่ว่าตัวรับกินนะครับแตกมา3วันติดแล้วนะครับช่วงนี้รับกินกลับมาทำผลงานได้ดีทุกๆวันนะครับและเมื่อคืนนี้เนี่ย ตัวรับกินอีก1คู่นะครับก็คือรับกินฟาลูนะครับแล้วก็เอาอาลีเจด้ามา2คู่เลยนะครับใครอยู่ในบ้านบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบช่วงนี้นะครับรวมถึงตลาดสดด้วยนะตลาดสดนี่รู้สึกว่าจะแตกเกือบทั้งวันนะครับใครที่สนใจก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้ทุกครั้งนะครับว่าคือไม่ได้มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับไม่เก็บค่าเข้าเลยนะครับเพียงแค่ท่านนั้นปัดขวาไปหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์จะมีแอดให้วางให้อยู่นะก็ไปเพิ่มเพื่อนแล้วมาเจอกับผมได้นะครับและก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ครับกับ1คู่ที่น่าเชียร์นะครับฝากทุกคนด้วยนะครับช่วยกันเคาะจอเคาะใจให้ผมหน่อยครับการเคาะจอ2ครั้งเป็นหัวใจ1ดวงช่วยเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากๆเลยนะครับไม่ใช่แค่ผมนะทุกๆคนเลยนะครับคือใครที่ทำคลิปเนี่ยเวลามีหัวใจเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนด้วยและกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันกับคนที่ทำคลิปหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามช่องยังไม่ได้กดเซฟคลิปก็ถ้าเกิดว่าอยากติดตามทุกๆวันเนี่ยก็กดไว้แล้วกันนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับแนวทางฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับจริงๆแล้วมีหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษลงเตะกันเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยกับหน้าช่องนี้ผมยังมองว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปตามในครอบครัวกันดีกว่า หน้าช่องนี้ผมอยากทุกคนไปกันที่บอลฮอลแลนด์ Eredivisie นะครับ คู่นี้คิกออฟเวลา 2:00 นนะครับก็จะเป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับวันนี้จะต้องเปิดบ้านพบกับ AZ อักมาครับ แน่นอนครับคู่นี้ครับการเจอกันมาของคู่นี้ในช่วงหลังๆมาเนี่ยส่วนมากแล้วอาแจ็กซ์สู้ไม่ได้นะครับผลงานของอาแจ็กซ์เองครับปีนี้ผลงานก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยอาแจ็กซ์ชนะได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับแล้วก็มีแพ้ไปถึง2เกมเลยทีเดียวนะฮะแถมยังมีโปรแกรมที่ยังต้องรออาแจ็กซ์อยู่ใน UCL ด้วยนะครับเพราะว่าอาแจ็กซ์เนี่ยเกมหน้าต้องบุกไปเยือนเชลซี ในขณะที่ทางฝั่งของ AZ อักมาเองครับก็ถือว่าผลงานดีพอสมควรนะครับแต่ว่าพักหลังๆมาเนี่ยถ้าเอาในรายการพวก ยุโรปด้วยเนี่ยก็ต้องบอกว่าอักมาเองก็ดูไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยชนะได้ประมาณ1นัดเหมือนกันนะแพ้ไป2นัดนะครับคู่นี้นะครับผมมองว่าเป็นบอลที่สูสีและทั้งคู่ก็มีรายการยุโรปมาคั่นด้วยทั้งคู่นะครับการที่วันนี้มาเจอกันเนี่ยผมมองว่าเล่นกันได้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นะครับพอไปดูในเรื่องของสภาพความพร้อมหรือว่าความฟิตเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าอาแยกวันนี้ยังไม่มีผู้เล่นที่บาดเจ็บเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของยารอสนะครับโคอิตาคุระนะครับพวกทางด้านของแคสเตอร์โดเบิร์กนะครับโอเว่นไวนาลดุมอย่างเงี้ยนะครับก็ยังไม่พร้อมนะยูริเลเกียนะครับคือต้องบอกว่าเจ็บเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเจอกับอักมาเนี่ยผมว่าวันนี้ลำบากครับถึงแม้ว่าอักมาเองเนี่ยจะมีเจ็บเหมือนกันนะพวกทางด้านของไอ้กองหน้าอย่างมีดิ้งนะครับหรือว่าทางด้านของเซนยะไคคุมะเนี่ยนะครับวันนี้ก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าตัวหลักๆเนี่ยพร้อมลงสนามมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นพวกทางด้านของเวสลีย์ปาตาดีนะครับหรือว่าสเวนไมนานส์นะครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามด้วยนะครับผมว่าวันนี้เนี่ยถ้ามองดูตัวผู้เล่นนะครับยังไงอักมาก็พร้อมกว่าแล้วตอนนี้มาตรฐานพวกเขาสูงขึ้นเยอะนะครับกับกระแสที่ต้องบอกว่าเป็นกระแสที่ไม่ดีด้วยนะครับคู่นี้เนี่ยผมว่าสกอร์เนี่ยจะเกิดขึ้นเยอะและถ้าเกิดว่าต้องมองคู่นี้จริงๆนะครับเน้นๆไปได้เลยนะครับที่อักมาครับผมเชื่อว่าวันนี้อักมาเนี่ยปิดประตูแพ้ได้เลยครับโอกาสมีอยู่2หน้าครับคือหน้าเสมอและหน้าชนะมีแค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้เชียร์อักมาเน้นๆได้เลยคืนนี้ฝากไว้ด้วยครับกับ1คู่ที่น่าเน้นน่าเชียร์ในค่ำคืนนี้ครับใครที่อยากได้เพิ่มเติมนะครับอย่างที่บอกไปท่านหน้าช่องเน้นขนาดนี้ในครอบครัวเน้นกว่าแน่นอนไปตามมาได้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ